ใช่ มายด์ ณภศศิมั้ย สงกรานต์ลงภาพทริปวันหยุดกับบรรยากาศ ริมทะเล และอาหารมื้ออร่อยแต่คนแห่โฟกัส มือและเล็บสีขาวเอ๊ะคุ้นๆจังเลย ต้องบอกว่าเป็นภาพทริปวันหยุดของสงกรานต์เตชะณรงค์ที่หลายคนเข้ามาส่องกันอย่างรัวๆเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะสถานที่โรงแรมแต่ละมุมสวยงามบรรยากาศดีน่าไปพักผ่อนมากๆ แล้วบนโต๊ะอาหารกับเมนูหลากหลายที่หน้าตาน่ารับประทานมากๆ โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นถึงทริปนี้ว่า Cheers to the weekend แต่ที่ทำทุกสายตาสะดุดต้องโฟกัส และซูมๆกัน เพราะมีภาพของมือสวยๆ กับเล็บสีขาวๆ อยู่ในเฟรมภาพด้วย และจากคอมเมนต์ของแฟนๆ บอกอย่างแซวๆว่าสีเล็บดูคุ้นๆ ตาจังเลย เล็บสีขาวรู้เลยอีอีเห็นหมูกระทะรู้เลยค่ะว่าเกาะสมุย สีเล็บสีเดียวกันเยยๆ เยเย่เล็บสีขาวอยากเห็นรูปคู่ได้เชียร์ค่ะเป็นต้น ยังไม่หมดเพราะแฟนๆ ต่างหย่อนข้อมูลลงกลางไอจีงานนี้ เลยมีชาวเน็ตไปส่องไอจีของสาว มายด์ ณภศศิสาวสวยที่กำลังถูกพูดถึงว่าเป็นหวานใจของสงกรานต์หรือไม่ เพราะระยะหลังๆมีภาพคล้ายทั้งสองคนไปด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง และทริปนี้ก็เช่นเดียวกันมายด์ลงภาพเช็คอินที่เกาะสมุยกับกิจกรรมไปตีกอล์ฟแบบสวยๆ เขียนแคปชั่นไว้ว่า Happy to be back หน้ายิ้ม และเมื่อแอบซูมสีเล็บแล้วมีความเหมือนเกือบๆจะใช่เลยจ้า เอ๊ะหรือว่าใช่นะคะ